นี่ไง เสียวขาด นี่ เห็นไหม เมื่อกี้กุเราใช่ไหม
เรา
ครับ มีไซส์หน่อย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้ นี่ดูให้ขอนะดูออกกล้องหน่อยครับ นี่ดูโอ้โห นี่ครับ ไซส์สวยเลย
เราคู่
ครับ อันนี้ไม่ใช่กุเราอันนี้กุเราครับ สวยเลย
กับสาวเมืองคอน ขอบคุณมากครับ โหดมาก
จังหวะว่ายมาเจอพอดี
ใช้ได้เลยคุณเรา
ไซส์ปีกโป๊อย่างเงี้ยครับ ใหญ่สุด ดูหนาโชว์นะครับว้าไปเอาอะไรขึ้นมาดู ปีกโป๊ครับกุเราปีกโป๊ ไซส์สวยนะ นะครับ
หน่อยนะ
กุเราปีกโป๊
มาแล้ว
อุ้ย นี่ดูตัวฮะโอ้โห
โอ้ยมันกินตั้งแต่ข้างบนเลยนี่หว่าเอ้ายังไม่ลงถึงไหน <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ <laughs> ยังหย่อนไม่ถึงไหนเลย
โอ้ย
เปลี่ยนเป้าไอไปเป้าไอ
หมดแล้วประมาณหมดผมติดมา3 อันไงมีแค่3 อัน
ทั้งหมดเลย
ลูกของหมดไตถึงก็ปลดตาไม่ทันแล้วครับตอนนี้ โกโปร5ผมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
อ๋อ
มาเรีย ว่าโกโปร5 ตุ๊บตุ๊บโผเลยครับโทษที
โอ้ย
ยังลงไม่ถึง พื้นเลยเมื่อกี้ ซัดแล้วยาวเฮ้ย
มีกระซีเอ้า เบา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 
เบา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 ดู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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูตัว เอาหัวเรือท้ายเรือเลยเอา มา <laughs> ไม่ทันแล้วปลาเข้าปลาเข้า รบกวนผลักออกให้หน่อยครับ โอ้โห ครับครับหย่อนไม้ครับหย่อนไม้ครับ โอ้โห โอ้โหโดน
โซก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 หลุดตัวนึงหลุดตัวนึง
รีบๆเลยครับรีบๆลง รีบๆยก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 โอ้โห เละวันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยละเละ อย่าโยนเข้าไปลึกครับ เดี๋ยวหมดนะซาบิกิเหลือน้อยแล้วใช่ไหม <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เหลือกี่ตา เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอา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 หล่นหล่นเอา โดดก็มาเอา
ตีตาใหญ่เลย
ยอด
ใครมีเอาหน้าปะ
เออ
สวิงใช้งานไหม
ดูครับโอ้โห
เฮ้ยจะรุดจะรุด
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไปแล้ว
ปลาก็กิน ลูกค้าก็กิน
ยาก วางขึ้น
โอ้โห เละแล้วเละแล้ว
มาสาม
เละแล้ว เละแล้ว
เบอร์ผมเลยเบอร์15เบอร์สั่งมาพิเศษ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับอันนี้ เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
อุ้ย โอ้
เอ้ยเอ้ย
มาไว้ไงนะ
ฟันมือมัน
เบี่ยงไปอีกก็พอแล้ว โยนโยนอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะเป็นก้อนเลยนะหลุดไปแล้ว
กินกลางน้ำนะโอเค แค่ว่ากำลังปั่นขึ้นไหมครับ
โอ้ใหญ่จริงไหม ไหนครับ
เราควายจริงว่ะ
กุเราควาย
เอาไว้ตรงนี้
อ่อนอีกนิดนึงได้ไหมครับอ่อนอีกนิดนึงได้ไหมสายหน้า
โอ้ยเราควายจริงว่ะ
เอาวางไว้หน้าดินไม่ต้องยกขึ้นไปยกมาครับเอาวางไว้เฉยๆครับ
ใช้ได้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เปิดหน้าลอกนะครับเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอก
โอ้
เปิดหน้าลอกนะครับ
รอบไหลอะ ป่าวนครับป่าวน
โอ้ยกูเราควาย
เราควาย
เราไปจริงว่ะ
เนี่ยเราควายของด่านครับ
เลย
เออ
หมดเล็ดแล้วเว้ย
ระวังเบ็ดนะเดี๋ยวระวังมือนะมือนะมือนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไอ้ตรง
นะครับยกหน่อย ยกใส่กล้องหน่อยนี่ครับดู ตัวนี้ต้องมี2 โลกว่า ใช่ครับเราควายของท่าน <laughs> พามาเที่ยวขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยว
ติดกัน
กิน2 คันเลย กิน2 คันเลย
ติดกันครับ
ฮะ
ติดกัน
เหรอ
จะโดนกัน
ระวังขาดนะพี่อย่าเพิ่งดึงนะเดี๋ยวเอาหยงล่างหยงล่างเดี๋ยวหยงบนหรือหยงล่างเอาไป
เอ้า
ไป
อะไรวะเนี่ย
ก่อนได้ดีไหม
ของใหญ่อยู่ที่
อ่า
อุ้ยมันโดนนี่ต่อเนี่ย โดนอะไรได้ง่ามเลยดูดิ โอ้ยของใหญ่อยู่นี่ครับ
น่าจะใหญ่นะ
รบกวนหน่อยครับรบกวนตักได้หน่อย รบกวนหน่อยครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวผมเชิดหัวมาให้พี่เอาสวิงจุ่มไว้หน่อยครับเดี๋ยวผมลากเอาหัวเข้ามา โอเค
มาอีกแล้วเราควายว่ะ
สุดยอด
เอาเข้าไปเลยครับไปหมดเลยครับ
ใครอยากถ่ายรูปเชิญ
จัด ได้เอาวิวขึ้นไป
พี่มีขอกุ้งก่อน ไม่เป็นการขัดก่อน
เอาวนไป
ยอด
เอา gripper นะ gripper นู่นครับ
ยังไม่ต้องถอดได้ไหม
ได้ครับ gripper นู่น gripper ข้างหลังเดี๋ยวต้องถอดออกจากสวิงก่อนครับ อะไรนะครับ นี่ครับ วันนี้ วันที่เท่าไหร่28
หลายพักก็เลยนะว่า
28 เมษายนครับดูนะเขาไปตกมาซาบิกิ150 กว่าน้ำในถังมีไหมครับในถังมีอะไรอีกไหมครับ ในถังยังหมดเลยครับ โอ้ตายอันนี้ เราอย่างเดียว150 กว่าครับ พอได้ทอด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มา3 คนขอบคุณนะครับขอบคุณครับ